กันละกันนะครับ รักกันโอ้ยเอ็นดูกันแท้ โอ้ยเอ็นดูน้องแท้พี่ชาย
ถามอาการกันอยู่
โอ้ถามอาการกันนะครับ <laughs> เจ็บไหมลูกเจ็บไหมน้อง โอ้ สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินนะครับ
โอ้โห
ครับวันนี้ก็ออกกำลังกายตอนบ่ายตอนเย็นๆนะครับ
เดี๋ยววันที่สามนะครับ
ให้น้องได้ยืดเส้นยืดสายนะครับ ทั้งสองเชือกนะครับผม ครับ วันนี้ซี อี โอ ใหญ่มาด้วยนะครับ มาทุกวันเลยนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ ทุกกำลังใจนะครับ
หมอเริ่มกินได้
อาการเดินก็ เดินดีอยู่นะครับ โอ้ ดูแผลนะครับ เวลาเดิน แผลบานเบอะเลย
ก็ไม่หนีไปไหนนะ ก็พึ่งเพื่อน แล้วเป็นช้างเชือกอื่นอาจจะวิ่งหนีไปก็ได้ สไตล์แบบ ชิวๆครับผม
ดูน้องๆของเรานะครับ ไม่รู้จะไปไหนแล้วครับนู่น <laughs> เดินอ้อมไปนี่ก็พอมั้ง อืมทิดอ้วนมากเลยจะบ่ได้ ลูกหลาเอ้ยมาเพ่มาเพ่ เอ้ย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 
สร้างโลกสวยมาก่อนหมดเลยเลยพี่ ตัวนี้เป็นสร้างโลกสวยมามาก่อนป่ะครับ
บัวครับ
โอ้
มันครับปล่อยเล่นแสดงนะครับ สร้างแสดง
อ๋อ เป็นสร้างเลย
ครับ
เขาปล่อยเลย
ปล่อย เวลาแสดงเขาก็ปล่อย
อ๋อปล่อยน้ำแขก
ปล่อยน้ำแข็ง
สมพ่อนะที่กล้าปล่อยนะ สร้างผมหนีประกล้าปล่อยเลย <laughs> ยังแหงไงแหงเป็นเป็นไล่ตางบัวบานก็ได้ แรงจริงขนาดเลย บัวบานเนี่ยวิ่งดีนะนักวิ่ง
จะเดินแซงกันนะครับ มงคลน้อย <laughs> จะเดินแซงพี่ชัยมงคลแล้วนะครับ
ยังก็ยังไว้
โอ้รักกันรักกันรักกันนะครับรักกันโอ้ยเอ็นดูกันแท้ โอ้ยเอ็นดูน้องแท้พี่ชาย โอ้ถามอาการกันนะครับ <laughs> เจ็บไหมลูกเจ็บไหมน้อง โอ้เจ็บไหมน้องเจ็บไหมพี่ถามข่าวข่าวกันนะ <laughs>
มาพี่พี่พี่ มาไหน
ตามทางไม่หนีครับ เฮ้ยต้น
เฮ้
<laughs> เจ้าดีก็ได้เนาะ เงยกูรักกูแขนจะได้น่ะ โอ้น้องดึงหญ้ากินเองได้นะครับ มือ งวงแข็งแรงแล้วมงคลน้อยอ๋อระวังตกหลุมนะลูก เออเออเอากิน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 ลูกกิน ดูอาการน้องก็ดีขึ้นมากนะครับแม่ๆครับผมดึงกินเองได้นะกินหญ้าธรรมชาติได้โอ้ยถามข่าวข่าวกันบ่อยนะครับในช่วงนี้น้องเจ็บไหม แล้วพี่เป็นยังไงบ้างเจ็บเท้าหรือเปล่าดูครับความน่ารักของน้องทั้งสองเชือกนะครับ มาครั้งแรกครับโอ้โหมงคลน้อยนี่ติดพี่ชัยมงคลมากนะครับ เพราะว่าลงรถครั้งแรกก็มาอยู่กับพี่ชัยเลยนะครับ จะพาน้องไปไหนเนาะพี่ชัยนี่ <laughs> เจ้าตัวเล็กก็เดินหนีพี่เลยครับ <laughs> พี่ก็ตามน้องติดเลยนะครับ จะชวนกันไปไหนไม่รู้นะครับนี่ โอ้โห พี่ควานบอกว่าชวนน้องเข้าหลักนะครับ เคยได้กิน ก็จะไปเข้าหลัก อยากจะกินอย่างเดียวนะครับ โอ้โห เจ้าอ้วนของเรานี่
ผมขาซ้าย
รู้จักเลย
เอามาถือกันเจ้าบ่
<laughs> บ่ถือกันก็ข่อย
บ่ถือกันพี่น้อง
<laughs>
มันเคยเห็นกับเจ้าบ่
บ่
บ่เคยเห็น
บ่เคยเฮ็ดครับ แต่ว่าหั้นเขาบ่ถือกัน
หูเลย
ตั้งแต่น้อยครับตั้งแต่เอามาใหม่ๆเลย
แต่หน่อยหูเลย มันก็หูเลยเขาเขาเขาหูเลยว่ามันมันมาเขา
เราฝึกเขาทีแรก
โอ้
ฝึกเขา
โอ้
บัดนี้ก็เซาฝึกก็บ่ได้จับ บ๊ายบายเขาก็จำได้ เขาก็เลยบ่ค่อยรัก <laughs> โอ้ มาเล่นกับพี่นะครับ มาอยู่เป็นเพื่อนพี่นะครับ ตรงนี้เราก็จะเอาพี่ชัยมงคลออกก่อนนะครับ เพราะว่าพายภูผาจะมา
เอาตัวใดก็บานก่อนก่อน
เอาออกง่ายออกไป ไว้มั้ง เจ้าตัวเล็กของเราแพ้ดี
กินก่อน
โอ้ย อยากมาอยู่กับพี่นี่เอง ไม่มีเพื่อนเล่นเนาะ อยากจะมาอยู่กับพี่ <laughs> ดูครับ ทักทายพี่นะครับ เช็คอาการของคุณพี่ด้วย มงคลน้อย ดูครับ ก็กลางวันกลางคืนก็อยู่คนละที่นะครับ อยู่ลงคนละโรงเรือนนะครับผม แต่มานี้ก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ชอบ ชอบที่อยู่ด้วยกันนะครับ กินด้วยกันนะครับ นี่ โอ้ สูงกว่ากันเป็น สัมพอกระลูกเลย
ศอก
พี่ชัยมงคลรออีกสักสิบปีนะครับ เดี๋ยวถึงแน่
ศอกครึ่ง
<laughs>
ศอกครึ่ง ไม่ หาเกือบซ้ำได้เสมอ ฮะ ขึ้นออกขึ้นออก อิหยังวิลีเด้เกือบเลยเด้
น้องคือน้อง น้องบ่ทันได้ฮอดวัยน้อง
ถอยหน่อยถอย
นี่ ดูครับ โอ้โห ทักทายกันแล้วนะ ได้กินด้วยกันนะครับ ทักทายกันนะครับ นี่มีแย่งน้องกินด้วยนะ <laughs> แย่งน้องกินด้วยนะครับผม ครับก็ ทำอะไรอีกเนาะนู่น โอ้กลัวน้องหายนะครับ กลัวน้องหนีเอาหางกอดน้องไว้เลยนะครับ นี่ โน่น เออ เนาะ กอดน้องไว้ กอดน้องไว้ กลัวน้องหนีนะครับ อืมความน่ารักของน้องนะครับ ทั้งสองเชือกนะครับผม โอ้ กอดน้องไว้ <laughs> ครับ ไปแล้วครับ กลับห้องตัวเองแล้วนะครับ <laughs> ครับก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ ฝากช่องพังขันเงินของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม เพื่อแจ้งเตือน คลิปดีๆ จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขวัญลายก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ